เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Chef Table เราวันนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงที่รอคอยมาทั้งวันนะ
รอ รอตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แบบชิมแล้วไม่ไหวแล้ว
อ้าว เราชิมตัวไหนก่อนเอาข้าวซอยก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะ
ข้าวซอยอาจจะแห้งไปนิดนึงแต่ว่า
<laughs>
เชฟขออนุญาต
ใส่มะนาว
นะใส่มะนาวตรงนี้ก็กันนะ
ค่ะ
แล้วก็
หนูพร้อมมากตอนนี้
จริงมันต้องกินแบบเป็นถ้วยนะ
ใช่ ในจานขอบคุณค่ะ
แต่เราต้องชิมถึงรสชาตินะถึงจะขลุกยังไงมันก็ต้อง
อ่ะ รสชาติมันก็ต้องเหมือนเดิม
มันก็ต้องมีอยู่แหละ นะ
หนูก่อนเลยนะหนูไปแล้วนะหนูไม่รอแล้วนะ
เชิญครับ เชิญครับ
อืม กลิ่นอะไรนะคะเหม็นอะไรนะคะ ชื่อยาก
เขาเรียกชาโกนะครับหรือ black cinnamon นั่นเอง
ๆแบบมาแบบแรงมาก
แต่ถ้าเกิดทานร้อนๆนะ
ใช
เดี๋ยว่เริ่ม น้องดาวชอบอ่อนเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกน้อยลงหน่อย
อืมแต่หนาแค่นี้กำลังโอเคกำลังพอดีนะคะ
นะครับ
คือแบบว่า มันกลมกล่อมมาก
ไม่เบาไม่แรงเกินไปนะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะ มาดูปลาโฉมงาม
ต่อไป <laughs> เมนูนี้เราสอยมาก่อน
ปลาโฉมงามท่านผู้ชม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ย ท่านผู้ชมปลาโฉมงามจริงๆก็คือปลาสามรส เป็นแบบโบราณนั่นเองท่านผู้ชม
อืม อร่อยอะยังไงก็อร่อยอะ เพราะเมื่อกี้ได้ทานได้แอบทานในกระทะแล้วร้อนๆก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ขนาดแบบอย่างนี้แล้วยังอร่อยเลยอะ
ตอนนี้ผมชอบท่านผู้ชม หนังปลาบึกมันเคี้ยวแบบ
<laughs> หนูเพิ่งตัดหนังออกเลย
อย่างนี้เวลาหนึบๆเงี้ยมันต้องรีโอใช่ไหม
อันนิดนึง
นิดนึง
กรุบกริบกรุบกริบ
ผมชอบทานปลาอยู่แล้วท่านผู้ชมเป็นปลาโดยเฉพาะปลาบึกปลา
<laughs> ค่ะ
น้ำจืดเนี่ยอร่อยมาก
อืม
นะครับ แล้วทอดเราไม่มีกลิ่นคาวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะเราโรยเกลือนิดหน่อยแล้วมาผัด
เนื้อเขาแน่นๆด้วย
กับ ใช่แล้วมันจะหนังเนี่ยจะช่วยให้เนื้อเวลาทอดจะไม่แตกจากกัน
ค่ะ
เนาะ อ่ะมาถึงวันขนมบ้างวันนี้เราไม่ต้องชิมขนมแล้ว อ่ะให้สาวๆก่อนเลย
มาเราต้องยกก่อน
ยกมาให้กันเราแบ่งกันคนละช้อน อ่ะหนึ่ง เดี๋ยวเชฟใส่ไว้เนี่ยอ่ะ
โอ้โห เหมือนดินเนอร์
เชิญค่ะ
<laughs> หนูเริ่มจะเขินแล้วนะเนี่ย ขอฟังนี้ก่อนเล ย อุ้ย
เริ่มเป็นพุดดิ้งแล้วไหม
ใช่
นะ จากเหนียวเหนียวท่านผู้ชมขอ มันต้องติดนิดนึงท่านผู้ชม
อือหือ
จะหนึบๆนะฮะแล้วก็จะมี
มันเหมือนแบบหวานซ้อนเปรี้ยวไงก็ไม่รู้อีกดีกว่า ขอบคุณค่ะเชฟ
ท่านผู้ชม ผมแล้วมันคือมันเปรี้ยวแบบไม่ได้คือมันเปรี้ยวนุ่มๆนะมันเปรี้ยวนุ่มๆแล้วมีความหวาน
ไม่ได้เปรี้ยวจ๋าค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบวิปปิ้งครีมเยอะๆนะ
โอ้ขอจัดเต็มนะ
ได้เอาวิปปิ้งครีมเยอะๆเนี่ยได้เลย เอาละพอมาถึงตรงนี้ มาถามน้องดาวว่าตอนนี้ยังมีผลงานอะไรบ้างที่ให้แฟนคลับได้ติดตาม
ของดาวตอนนี้ก็มีพิธีกรค่ะ
ครับ
ช่อง5รายการสถานีสยาม
เกี่ยวกับอะไรคะสามี
ท่องเที่ยวค่ะ ทุกวันอาทิตย์
กินได้ไหม ท่องเที่ยวต้องไปกินได้ไหม
กินบ้างแล้วแต่ค่ะส่วนมากจะเน้นอาชีพแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ
เช่นจะเล่าฟัง
เช่น โหดสุดก็ คนที่เขาแบกของขึ้นภูกระดึงอะค่ะ ลูกหาบ
ลูกหาบเหรอ
ก็ไปสัมภาษณ์เขาเป็นยังไงบ้าง
แล้วเขาใช้รายได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
เขาได้รายได้เท่าไหร่เป็นคนไทยไหม
เขาได้เป็นคนไทยส่วนมากเป็นคนไทยเป็นคนอีสาน
อืมอืม
เขาก็ไปแบกกันวันหนึ่งเขาได้เป็นพันนะแต่ระยะทางอะค่ะ
อืม
การขึ้นกว่าจะถึงภูกระดึงถ้าใครเคยไปก็จะทราบดีว่า
ลำบากมาก
มันทรมานมากขนาดเราไม่มีของแล้วยังแบบไม่ไหวแล้ว
นะ แล้วนอกจากอาชีพลูกหาบแล้วเจออาชีพอะไรซึ่ง เราคิดว่าแปลกสำหรับเราอะ
แปลกสำหรับดาวเหรอคะ เท่าที่เจอยังไม่มีอะไรที่มากอะค่ะเพราะด้วยเราทำรายการท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันก็จะเจออะไรที่แปลกๆถ้าแปลกสุดสำหรับดาวก็น่าจะเป็นลูกหาบเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องแบบใช้แรงมาก
อืม อืม อ่ะแล้วเวลาเดินไปเราท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ถามในฐานะที่เราทำรายการท่องเที่ยวว่าประเทศไทยเนี่ยที่ไหนที่น้องดาวคิดว่า
ค่ะ
เราประทับใจและเราประทับใจที่สุดอะเราชอบที่สุดอะชอบที่สุดเลย
ชอบสุดใช่ไหมคะ ดาวชอบไปที่เขาสกค่ะ
ที่ไหน
อยู่จังหวัดสุราษฎร์
เขาศกเหรอ
ใช
โอ้โห่ท่านผู้ชมผมยังไม่เคยได้ยินเป็น
ถ้าเปรียบเทียบมันจะเป็นเหมือนทะเลก็ไม่เชิงเป็นแม่น้ำก็ไม่เชิง
อืม
ใช่แต่มันเป็นที่ที่แบบว่าคุณจะไปเล่นน้ำไปทำอะไรแบบธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติเดิมๆมาก
เหรอฮะ
ใช่
อยู่อำเภออะไรที่สุราษฎร์
อยู่อำเภอจำอำเภอไม่แน่ใจอำเภอไหมใช่
เขาศกเขาเรียกเขาศกใช่ไหมเป็นอุทยานแห่งชาติ
เขาโศกเป็นอุทยานใช่ค่ะ
อ๋อท่านผู้ชม
ก็จะมีแบบธรรมชาติที่มันเต็มมาก
อื
แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งที่เราไปแล้วเราชอบสุดคือ
ม
มันไม่มีคลื่นโทรศัพท์
อ๋อคือไปอยู่อีกเมือง
มันตัดขาดจากภายนอกมาก
เหรอ
ใช
เห็นเขาบอกโอนไม่น่าเลยเชฟเคยได้ยินว่าที่เขาบอกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยเลยใช่ไหมที่แบบเป็นหุบเขาอะไรอย่างนี้เนี่ย
่ ใช่แล้วค่ะ ใช่เข้าไปแล้วตะโกนไปแล้วส่งเสียงเราตะโกนไปเสียงมันสะท้อนกลับ
ว้าว
แล้วน้ำที่นั่นสวยมาก
โอ้โห
เราคิดว่าลงน้ำไปมันจะแบบเย็นแน่ๆจริงๆน้ำอุ่นแบบ
โอ้ ท่านผู้ชมไม่พลาดนะฮะหน้าร้อนปีนี้เนี่ยผมยังไงเดี๋ยวผมจะหาทางไปได้สุราษฎร์ใช่ไหม
ชอบมาก แต่ ถ้าคนที่ติดโซเชียลติดอะไรนี่คงไม่น่าจะอยู่ได้
เชฟไม่ได้ติดโซเชียลแต่โซเชียลติดเชฟ
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> เอาล่ะมันก็ต้องหาเวลาพักผ่อนสำหรับชีวิตบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นอีกที่ที่ชอบมากถ้าไปอยู่แถวแถวแพค่ะ
เอาละครับ เอาละครับแล้วนอกจากนั้น น้องดาวก็ยังทำเป็นพิธีกรในคอนเสิร์ตเกี่ยวกับเบียร์สิงห์ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตทั่วประเทศประมาณ50จังหวัดอะค่ะ
โอ้โหแล้วเดินทางไป50 จังหวัดเลย
ใช่
โอ้โหโชคดีมาก
คอนเสิร์ต ยังบาวค่ะคาราบาว
โชคดีมากส่งตั๋วให้พี่เชฟด้วยนะ
พี่เชฟไปพี่เชฟว่างหรือเปล่าคะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพี่เชฟว่างก็ไปได้
ครับ
หนูแบบให้บัตร VIP ให้ไปอยู่ข้างหน้าเลยอย่างเงี้ยเชฟไปทั้งที
โอเคครับ นะครับก็ฝากผลงานติดตามทักทายน้องดาวได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเมืองไทยมีสิ่งสวยงามมากมายนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
นอกจากอาหารที่อร่อยมีทุกอย่างแล้วเนี่ยผมว่าเมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
ถูกค่ะ ไม่แพ้จริง
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องดาวมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ Chef Table เราวันนี้นะครับขอบคุณครับแล้วก็มารอนานมากวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
ๆขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเต็มใจรอ
เอาละครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนซึ่งติดตามนะครับติดตาม
<laughs>
รายการไม่ทันนะครับหรือต้องการชมย้อนหลังก็เข้าไปชมได้ที่
ค่ะ
www.foodplanettv.com นั่นเองนะครับสำหรับแฟนๆ
ค่ะ
Facebook Social Media ซึ่งเรากำลังฮิตกันอยู่ทุกวันนี้ก็เข้าไป
อื ม ค่ะ
ได้ที่ www.facebook/foodplanettv นั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้รายการ Chef Table ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับก่อนจะลาไปก็ต้องขอขอบคุณตู้เย็น Panasonic นะครับ Inverter Econavi นะครับซึ่งเป็นตู้เย็น อัจฉริยะ 4 System ด้วยกันซึ่งสามารถประหยัดไฟได้ถึง 10-40% ด้วยกันนะครับรายการ Chef Table ก็มาพบกับท่านผู้ชมที่นี่เวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมๆกับน้องดาวนะครับพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยตู้เย็น Panasonic 8 สีซีรีส์ใหม่